啊，如果今天的话呢，要给现场的粉丝送新年祝福的话，你会送什么祝福呢？
祝大家新春快乐，龙年大吉。
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ขอให้ปีมังกรมีในความสุขนะคะ
然然后我学了一句泰语，呃，
เขาบอกว่าเขาเตรียมภาษาไทยมาด้วยค่ะ
อุ้ยอุ้ยมีภาษาไทยด้วย มาเลยครับ
呃，不太标准，不太标准。
เขาบอกว่าแต่สำเนียงอาจจะนิดนึงนะคะ
空台ทุกคนปีนี้瑞瑞棒棒。
ขอให้ทุกคนปีนี้รวยๆปังๆนะคะ
รวยรวยปังปัง
瑞棒棒。
โอ้โห น่ารักมาก คุณกวิน ผมมีประโยคนึง มีประโยคนึง น้องหลินเอพูดตามพี่เป็นการอวยพรเป็นภาษาไทย พูดตามพี่อาร์ตนะ
他说：“他说他有他有准备了一句那个泰语的祝福，让你跟他说。
好的，
อ่ะโอเค ไม่มีหรอกอ่างเปา ไม่มีหรอกอ่างเปา
ไม่มีโลอัมเปา
มีแต่ใจเราจะเอาไหม
ปั๊บปั๊บ
มีแต่ใจเราจะเอาไหม
มีเธอ在欧在欧麦。
อ่าได้ เดี๋ยวว่าได้ได้ไหมดีไหมดีไหมได้อยู่นะ ได้อยู่นะ
ได้อยู่ใช่ไหมคะ
วันมาถามวันมาถาม
เอา
อ่ะ 再来一次。
โอเค ไม่มี
ไม่มี
หรอกอ่างเปา
โลอัมเปา
มีแต่ใจเรา
มีแต่ใจเรา
จะเอาไหม
ใจเอาไหม
อ่าเอาไหม เอาส่งเสียงกรี๊ดมาทุกคน โอเคแม่
刚刚这刚刚这一句的翻译是：红包啊，没有的，只有我的心，你要吗？
เพราะฉะนั้นหัวใจคุณเป็นของพวกเราชาวเหวยอี้ทุกคนแล้วนะครับวันนี้เรียบร้อยนะครับอ่ะดังนั้นนะครับพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ มาถึงตรงนี้เรามีหนึ่งความพิเศษที่จะเกิดขึ้นฮะนั่นก็คือวันนี้เนี่ยนะครับน้องหลินอีนะครับเขาเตรียมเป็นของขวัญแล้วกันอ่าเป็นของขวัญตรุษจีนนี้มอบให้กับผู้โชคดีของเรานะฮะอ่ะซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตขยับขยับนิดนึงนะครับนี่เดี๋ยวเราขอเซตอุปกรณ์หน่อยขอเซตอุปกรณ์ก่อนนะครับ
OK，好，我给大家准备一下工具。接下来的话呢，就是会呃，林毅这边有给大家准备的特别礼物的环节。
นี่ เอาล่ะซึ่งสิ่งนี้ครับนั่นก็คือน้องหลินอีของเราครับเดี๋ยวจะมอบคำอวยพรผ่านการเขียนนะครับด้วยพู่กันจีนแบบสดๆตรงนี้เลยนี่
啊，林毅的话呢，会用毛笔给粉丝们写上新年的祝福。
ครับ มา
其其其实我也不是很擅长毛笔字。
เขาบอกว่าเขียนพู่กันเขาไม่ได้ถนัดมากนะคะ
ครับผมโอเคอ่ามาลองดูครับ จะเขียนคำอวยพรนะโอ้โหแต่ท่าเขาท่าเขาเท่มากเลยนะฮะนี่ครับ อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
จะให้กระซิบบอกไหมคะ
คุณ
คน
กวิน
ไม่ใช่ภาษาจีนนะคะ
เขาเห็นแล้วมีจออยู่คุณกวินเขามีจอทุกคนบอกเห็นคุณเขาเขียนภาษาไทยด้วยเขียนภาษาไทย
อ้าวเขาเห็น เราเองไม่มองไม่มองไม่เห็น
เป็นคำอวยพรที่เขาบอกไปเมื่อสักครู่นี้นี่ อ่านว่าอ่านว่า อ่า รวยรวยปังปัง นี่ นะครับเอาล่ะเขียนสดๆกันตรงนี้เลย
瑞瑞棒棒，我可以再写一张吗？
ดังนั้น เวยอี้อยากได้ไหม เดี๋ยวจะแจกคันนี้เลย เอาไหมใครอยากได้ไหนส่งเสียงมาหน่อยเร็ว โอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวระวังนะระวังนะครับ
คุณหลิงอีบอกว่า
ครับ
ขอเขียนอีกรอบได้ไหมคะ
เอาเหรอ อ๋อ ขอแก้มือแก้มือได้ไหมได้ไหมได้ไหม ต้องได้แล้วล่ะต้องได้แล้วล่ะต้องได้แล้วล่ะมาเมื่อสักครู่ถือว่าเป็นการซ้อมอันนี้เอาจริง
刚刚的话呢是练习时间，现在我们来这个。
โอ้โห น้องตั้งใจมากเลยอ่ะ
น้องตั้งใจมากคุกเข่าอยู่นะตอนนี้คุกเข่าอยู่นะตอนนี้
น้องตั้งใจมาก คุกเข่าอยู่นะฮะอ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย อ่ารวยรวยปังปังนะฮะทุกคนโอ้โหเป็นคำอวยพรที่พิเศษมากๆนะครับเพราะว่านี่น้องหลินอีของเราเขียนเองเลยด้วยพู่กันจีนนะครับแล้วเป็นภาษาไทย เองฮะ โอ้โหดูครับเขาเขียนไม่เหมือนเรานะเขาเริ่มจากด้านบนลงมาด้านล่างนะฮะ นี่ครับโอ้ยยอยักษ์หางยาวมากนะฮะเท่มากครับดูฮะ ยิ่งยาวยิ่งดีอายุยืนยาว เอาละครับมาแล้วครับอีกหนึ่งตัวฮึบโอเค
ว้า
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีเลยดูโชว์เลยครับโชว์เลยครับดี
พอเลยค่ะ
นี่ อ่ะพูดมากันรวยรวย
ปังปัง
เน่ น่ารักมากอ่ะดังนั้นคุณกวินครับ คำอวยพร
写写的不太好，这是我第一次写泰语，第一次写泰文。
เขาบอกว่าเขียนภาษาไทยครั้งแรกนะคะขออภัยนะคะพี่ลายมือไม่ได้สวยมากนะคะ
โอ้ ครับสวยไหมสวยไหม ทุกคนบอกว่าสวยมากครับทุกคนบอกว่าดูดีมากอ่ะดังนั้นตอนนี้ เดี๋ยวเราจะ มอบคำอวยพรนี้ที่น้องหลินอีนะครับได้เขียนด้วยพู่กันจีนเมื่อสักครู่เดี๋ยวเราจะให้น้องหลินอีเนี่ยมีการจับรายชื่อผู้โชคดีนะครับจาก ท่านที่ได้รับสิทธิ์นะครับร่วมกิจกรรมผ่านทาง สยามพารากอนของเรามานะครับอ่ะคุณหลินอีครับเดี๋ยวเจอกันเขาบอกเขานิดหนึ่ง
我们刚刚写的这个新年祝福的话呢，就是我们要现场抽。